Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับก็ช่วงนี้เชื่อเลยครับว่าหลายๆคนก็คงที่จะเฝ้ารอให้ตลาดมันแดงเนาะซึ่งรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับก็พยายามอยากจะให้เขาแดงลงมากๆกว่านี้นะครับจะได้ทำการเก็บอีกเนื่องจากว่าขายกำไรออกไปแล้วเนาะอยากให้เขาย่ออีกสักนิดหน่อยนะครับถึงแม้ว่าจะได้เห็นนะครับในส่วนตัวแดงๆแบบนี้นะแต่ก็นะครับเขาก็แดงเพียงแค่กำไรเท่านั้นไม่แบบไม่ได้ลงมาแบบแรงๆจนถึงจุดที่เราซื้อรอบก่อนเราก็ถือว่าเสียดายมากเลยนะก็นะครับคิดว่านะน่าจะต้องมีความแดงนะครับไปอีกไม่กี่วันนะครับก่อนที่จะถึงสิ้นเดือนเนาะแต่ว่าในส่วนของตัวนะครับ พาย เอส โอ แอล นะครับ Tron และพวกนี้นะครับก็ได้มีการเขียวๆขึ้นมาเนาะอ่ะก็ขอให้มันแดงลงไปอีกสักหน่อยหนึ่งได้ไหมนะครับสำหรับหลายๆคนที่ยังไม่ได้เก็บนะแล้วก็ทำน่าจะได้เก็บในหลังจากนี้เนาะ ถ้าเกิดเขาแดงให้นะแต่ก็ดูเหมือนว่านะครับเหมือนที่จะนะครับมีในส่วนตัวความแดงๆมาให้สักนิดหน่อยหรือเปล่าเพราะว่าหุ้นที่ทำเกี่ยวกับในส่วนตัว Ethereum เนี่ยก็มีการติดลบลงมาสัก ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าตัวที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin เนี่ยมีการบวกขึ้นมานะโอเคแสดงหมายความว่านะครับ Bitcoin น่าที่จะยังคงนะกลับขึ้นมาทำได้ดีกว่า Ethereum ในอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับหรือว่า Ethereum เนี่ยจะควบคู่กันไปพร้อมกับพี่ใหญ่ในรอบนี้นะก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะแต่ว่า Ethereum ติดลบ ศูนย์จุดสี่ ก็ไม่ได้เยอะถูกไหมครับสามารถสามารถที่จะพลิกมาได้เสมอถูกไหมครับอ่ะ Bitcoin ก็บวกขึ้นมาสักสองก็คงที่จะรักษาโมเมนตัมขาขึ้นไว้ได้ในช่วงนี้หรือไม่ก็ sideway ไปก่อนเพื่อรักษาท่าทีของตัวเองเนาะรักษาตำแหน่งจ่าฝูงเอาไว้และหลังจากที่ฝั่งอเมริกาได้มีกฎหมายได้มีการประชุมนะครับแล้วก็ได้มีเรื่องฮือฮากันออกมาก่อนหน้านี้ถูกไหมครับก็ได้มี movement ต่างๆออกมาจากหลายๆภาคส่วนเนาะไม่ว่าจะเป็นคดีความเกี่ยวกับกระดานเทรดนะครับหรือว่าบริการต่างๆแม้กระทั่งบริษัทด้านการเงินหรือนะครับกองทุนอะไรพวกนี้ก็เริ่มที่จะทยอยเข้ามาจากฝั่งของตัวคริปโตมากขึ้นถูกไหมครับล่าสุดเองเนี่ยทางฝั่ง Coinbase ก็ได้มีการเปิดตัวซื้อขายฟิวเจอร์แบบถาวรนะสำหรับฝั่งอเมริกาอยู่แล้วนะครับก็โอเคตอนนี้เหมือนกับว่ากฎหมาย open มากขึ้นเขาก็เตรียมพร้อมที่จะให้การสนับสนุนหรือว่าให้บริการเรื่องนี้กับลูกค้าของเขาเนาะก็ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่นะสำหรับอเมริกาแล้วก็ในส่วนของตัวประธานนะครับ เอ อี ซี อย่างคุณพอล แอสกินก็ได้กล่าวไว้ว่านะครับในส่วนของตัว ETH นะครับหรือ Ethereum เนี่ยไม่ใช่หลักทรัพย์เนาะซึ่งมันก็ทำให้นะครับกระแสฮือฮาแบบอย่างมากเลยนะช่วงที่เขากล่าวออกมาก่อนหน้านี้จุดไหมครับเสียงปรบมือเนี่ยบอกโอ้โหถ้าเป็นแบบนี้ได้นะจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยซึ่งสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเขาก็พูดจากในส่วนตัว ซี เอ็น บี ซี เนาะที่เขาได้ให้สัมภาษณ์ไปนะครับเพื่อนๆสามารถดูได้จากตัวหน้าจอนะแม้แต่กระทั่งพี่ตีซีซีนะครับก็ยังปรบมือให้กับเรื่องนี้เลยนะถ้าเกิดว่ามาได้แบบนี้ Ethereum นะครับเอาคอยต่างๆหน้าที่จะนะเรารู้อยู่แล้วครับว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่หลักทรัพย์มันก็เหมือนกับที่ฝั่งเกาหลีที่ประกาศว่าในส่วนตัวเทอร่านะครับไม่ใช่หลักทรัพย์นะเหมือนกับที่มีการปล่อยคุณตัวเดนิลชินออกไปจากข้อหานั้นเนาะ และในส่วนของตัวผู้อำนวยการฝ่ายที่อยู่อาศัยของรัฐบาลกลางนะฮะก็ยังกล่าวออกมาครับว่า พาเวลนะครับคุณลุงโจโรมนะเขาน่าจะมีการลาออกในเร็วนี้นะครับแล้วก็จะมีการออกเร็วขึ้นกว่าเดิม ไม่รู้จริงหรือไม่จริงนะครับแต่ว่าในส่วนตัวสุนทรพจน์ที่ พ่อใหญ่โจโรมนะครับเขาได้กล่าวมาเขาก็ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องของการลาออกอะไรแบบนี้ถูกไหมครับก็แอบไม่ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันจะมาในเวไหนเนาะแต่ว่านะครับเราก็เตรียมพร้อมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าพ่อใหญ่เขาออกจริงๆเนาะหลังจากนี้มีคนเข้ามาประกาศลดอัตราดอกเบี้ยขึ้นมาตลาดที่จะเขียวพุ่งแรงได้มากกว่านี้นะ ซึ่งนะครับตัวหลักๆที่หลายคนกำลังเฝ้ารอว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามีการลดอัตราดอกเบี้ยขึ้นมาเนี่ยตัวไหนที่จะไปนะครับแน่นอนครับไปยกชุดอยู่แล้วเนาะแต่ว่าที่จะไปแรงๆก็จะมีเป็นตัวผู้นำก็ Bitcoin กับ Ethereum เนาะ Ethereum เนี่ยจะต้องพุ่งแบบแรงๆนะเพื่อที่จะนะครับลากน้องๆไปด้วยนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยในส่วนตัว Spot Ethereum ETF นะครับก็มี volume นะครับที่มีเม็ดเงินไหลเข้ามาเนี่ยทะลุ สามจุดหนึ่ง พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนนี้ก็ถือว่า Ethereum นะครับกำลังได้รับความนิยมเลยนะก็เลยทำให้น้องๆบวกขึ้นมาเราก็ดีใจกับ Ethereum ด้วยนะเพราะว่า Ethereum ขยับก็คือน้องๆเอาคอยเพราะว่าเชื่อเลยครับว่าหลายคนคงที่จะไม่ได้ถือ Bitcoin ถูกไหมครับเพราะมันมีมูลค่าหรือว่าค่อนข้างที่จะแพงแต่ว่านะครับที่จะไปถือเหรียญเล็กเหรียญน้อยไม่ว่าจะเป็นเอาคอยนะครับหรือแม้แต่กระทั่งเหรียญ Market Cap เล็กๆหรือไปทุกเหรียญมีมอะไรแบบนี้เนาะซะมากกว่าถูกไหมครับส่วนน้อยเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามีการกระจายพอร์ตออกไปนะครับเป็นสามส่วนมี ตัวเต็งนะครับอย่าง Bitcoin Ethereum Altcoin อื่นๆนะครับรวมถึงเหรียญ Market Cap น้อยกับเหรียญมีอะไรพวกนี้ก็น่าที่จะเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ทำให้เราสามารถที่จะ ถ้าเกิดว่าตัวใดตัวหนึ่งไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหลักนะครับอย่าง Bitcoin หรือว่าตัว Altcoin หรือเหรียญมีมนะก็ดีทั้งคู่ถูกไหมครับอืม แล้วก็นะครับไปที่ Genius Group นะครับจากฝั่งสิงคโปร์เนาะเขาก็ได้มีการเดินหน้าสร้างคลัง Bitcoin เนาะโดยที่เป้าหมายการเก็บของเขานะครับก็คือ หนึ่งหมื่น บี ที ซี นะครับในส่วนตัวรอบที่สี่ ในเดือนกรกฎาคมเนาะก็ถือว่านะครับเป็นการก้าวเข้ามาอีกหนึ่งนะครับบริษัทที่เข้ามาทำเรื่องนี้เหมือนกับพี่ใหญ่เนาะเพราะว่าหลังจากที่ได้มีการซื้อเข้าไปนะครับประมาณสัก ยี่สิบ บี ที ซี เมื่อสัปดาห์ก่อนเนาะก็ได้มีการประกาศนะครับแผนสะสมหรือว่าเป็นคลัง Bitcoin ระยะยาวนะครับโดยตั้งเป้าหมายสูงสุดเอาไว้นะครับที่ หนึ่งหมื่น บี ที ซี นะภายใน สอง ปีข้างหน้านี้นะแล้วก็นะครับจะมีการลงทุนเพิ่มอะไรแบบนี้อีกเนาะก็คิดว่าก็อาจที่จะนะครับถ้าเกิดว่าแผนนี้มันมาดีเหมือนกับพี่ใหญ่เนี่ยก็คงที่จะมีการปรับเปลี่ยนแผนเนาะเพราะว่าเหมือนกับใน Meta Planet หรือเหมือนกับบริษัทอื่นเนาะที่เรียกว่าจะเก็บมาทีละน้อยทีละนิดอะไรแบบนี้นะแต่พอมันกำไรดีบางทีก็บางทีมีหลักห้ามีหลักสิบบางทีมีไปหลักร้อยหลักพันอะไรแบบนี้เนาะก็ถือว่านะเป้าหมายของเขาเนี่ยอาจที่จะขยับมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้เนื่องจากว่านะครับราคา Bitcoin มันจะยิ่งแต่สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วก็ทำให้หุ้นของเขานี่มีการบวกขึ้นเนาะเพราะว่าเขาก็จะใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับเหมือนกับพี่ใหญ่เหมือนกับ Meta Planet แบบนี้เนาะที่ทำให้ราคาหุ้นเพิ่มสูงขึ้นเองครับอ่ะก็ต้องมาดูกันนี่คือหนึ่งบริษัทนะที่จะเข้ามานะครับช่วยกันแบ่ง Bitcoin ออกไปจากตลาดเพื่อให้มันหายากมากขึ้น แล้วเราก็มาดูที่นะครับนักวิเคราะห์พูดถึงในส่วนตัว XRP เนาะเพราะว่าเตรียมที่จะวิ่งแรงนะครับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ บี ที ซี เนาะอันนี้เป็นนักวิเคราะห์ที่เขานะครับวิเคราะห์มาแล้วว่าโอเคนะมันมีโอกาสนะที่จะไปได้แบบนั้นนะครับโดยเราจะได้เห็นข่าวแบบนี้อยู่บ่อยๆที่จะเอาเหรียญนั้นเหรียญนี้เหรียญโน้นนะครับมาเทียบกับ บี ที ซี เนาะแต่ไม่ว่ายังไงนะครับถ้าเกิดว่ามันไปได้หรือไปไม่ได้เนี่ยมันก็นะเป็นกำไรทั้งคู่แต่ว่าทำไมนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไปได้ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆก็ดีครับหรือว่าไปไม่ถึงเนี่ยก็ไม่เป็นไรเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่า market cap ของ Bitcoin ขยับขึ้นถูกไหมครับเหรียญอื่นก็จะขยับขึ้นตามเนาะก็ถือว่าได้ประโยชน์ทั้งหมดเนาะแต่ถ้าเกิดว่า XRP สามารถไปได้แบบนั้นจริงก็จะเป็นเรื่องที่ดีให้กับแฟนๆของ XRP เนาะแล้วก็นะครับเขาก็ได้พูดถึงในส่วนตัวการประเมินว่าเฮ้ยเหรียญนี้มันอาจจะพุ่งขึ้นนะประมาณสัก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบนะครับกราฟระหว่างเจ้าตัว XRP กับ บี ที ซี เนาะหากมันสามารถที่จะผ่านแนวต้านหลักๆนะที่สามารถที่จะทะลุผ่านไปได้นะครับอืมมันก็จะสามารถไปแบบนั้นได้เนาะแต่ก็นะครับต้องบอกกันครับว่านักวิเคราะห์มันก็เหมือนกับเวลาที่เราวิเคราะห์เหรียญอื่นเนาะคือมีการคาดการณ์มีการคาดเดาเนาะซึ่งนะครับเป้าหมายที่เขาตั้งไว้ห้าร้อยบางทีอาจจะเป็นจริงก็ได้หรือไม่เป็นจริงอาจจะไปประมาณสักสองร้อยห้าสิบหรือร้อยอะไรแบบนี้ก็เป็นได้เนาะเราก็ต้องคอยเอามาเปรียบเทียบนะครับแล้วก็หาข้อมูลศึกษากันเพิ่มเติมกันอีกทีนึงนะแต่ว่านั่นแหละครับคือมุมมองของนะครับนักวิเคราะห์ที่เขามีต่อ XRP อะนะแล้วก็ไปที่คุณทอมลีนะครับฟันธงว่า Ethereum เนี่ยจ่อพุ่งแต่นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน โอ้โหคือว่าเป็นอะไรที่แรงมากๆเลยนะผงาดเป็นบล็อกเชนขวัญใจ Wall Street เนาะโดยคุณทอมลีนะครับประธานบริษัทของตัวนะครับ BitMine นะครับเขามองว่านะครับ Ethereum เนี่ยกำลังก้าวเข้าสู่นะจุดสูงสุดเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่นะครับหลังจากที่สถาบันนะครับใหญ่ๆเนี่ยเริ่มที่จะตระหนักแล้วก็พูดถึงศักยภาพของบล็อกเชนตัวนี้นะครับแล้วก็เหมือนก่อนนี้ถูกไหมครับที่เราบอกว่าบริษัทต่างๆรวมถึงหุ้นต่างๆแล้วก็คนที่เคยถือ Bitcoin ด้วยเนี่ยเขาเปลี่ยนจาก Bitcoin เป็น Ethereum ไปแล้วถูกไหมเราก็ได้เห็นเม็ดเงินที่ไหลเข้าไปที่เราได้พูดถึงเมื่อกี้อยู่แล้วถูกไหมครับอ่ะก็ถือว่าเป็นแนวโน้มในอนาคตนะซึ่งเขาก็บอกว่านะครับมีการเปิดเผยนะครับจากเทคโนโลยี เอ ไอ นะครับหรือว่าในส่วนตัวข้อมูลต่างๆเนาะแล้วก็บอกครับว่าเจ้าตัว stablecoin นะครับในประเทศต่างๆที่มันมีความนิยมมากขึ้นนะครับมันก็ถูกมีการมิ้นมีการแปลงออกมาจากบนเครือข่ายของ Ethereum เนาะซึ่งเราจะได้เห็นนะครับการปริ้นเงินเงี้ยเราจะได้เห็นว่าเออมีการปริ้นเงิน Ustc นะครับบนเครือข่าย Ethereum อะไรแบบนี้เนาะซึ่งเราสามารถตามได้จากในส่วนของตัวเอ่อ Whale Alert ถูกไหมครับที่มีการอัพเข้ามาอัดเข้ามาก่อนนี้ถูกไหมอ่ะก็ถือว่าเฮ้ยเขามองว่าเฮ้ยตอนเนี้ยสถาบันต่างๆเริ่มที่จะให้ความสนใจ Ethereum หรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนั้นนะครับเขาก็บอกเลยครับว่าเอ Ethereum เนี่ยมันอาจที่จะไปได้นะประมาณสักเออหนึ่งหมื่นห้าพัน อะไรแบบนี้นะครับซึ่งเป้าหมายของหลายคนก็วางไว้ประมาณนั้นถูกไหมครับเพราะว่าในระยะสั้นนะครับ Ethereum เนี่ยจะต้องทำลาย all time high ของตัวเองให้ได้ก่อนเนาะหลังจากนั้นนะครับก็จะพุ่งไปที่ หนึ่งหมื่น แล้วก็ตามไปด้วยที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้นได้จริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลยนะเพราะว่านะครับมันจะเป็นตัวที่นะครับมาแรงแล้วก็ทำให้ตลาดคริปโตเหรียญเอาคอยอื่นเนี่ยรวมเหรียญมีมเนี่ยน่าที่จะบวกกันเป็นโอ้โห หลักล้านนะ เพราะว่าในอดีตนะครับก็ที่ขึ้นมาเป็นระดับหลักพันหลัก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าแรงแล้วนะ พวกชิบะอะไรพวกนี้นะครับหรือในส่วนตัวด็อกพวกอีลอนพวกนี้ก็ปากันไปนะครับเป็นหลักแสนหลักล้านเปอร์เซ็นต์นะถ้าเกิดว่าไปแบบนั้นได้จริงๆเนี่ยรอบนี้จะมีเหรียญที่ขึ้นเป็นแสนเป็นล้านเปอร์เซ็นต์ไหมนะครับพวกเหรียญมีอะไรแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่ารอบนี้เหรียญมันเยอะจริงๆนะครับหรืออาจที่จะไม่มีเหตุการณ์แบบเซอร์ไพรส์เหมือนกับชิบะเลยก็เป็นได้ และในส่วนของตัว Flow Spot Bitcoin ETF นะครับก็ถือว่าน่าเสียดายเนาะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับมีการไหลออกไปนะครับจากหลายๆเจ้านะไม่ว่าจะเป็นนะครับ Fidelity นะสิบสอง ล้านนะครับที่อ่านออกมากที่สุดก็คือเจ้า ARK นะครับเจ็ดสิบเจ็ด ล้านนอกนั้นก็ออกกันคนละนิดคนละหน่อยรวมถึง Grayscale เนี่ยออกไป สามสิบหกจุดเจ็ด ล้าน แต่ว่า BlackRock เนี่ยไม่ได้มีการออกไปนะแต่ว่านะครับโดยรวมแล้วเนี่ยมีเงินไหลออกไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านก็ถือว่าแหมนะครับมันกำลังดีอยู่แล้วเชียวนะครับก็มีการไหลออกไปก็ไม่เป็นไรครับมันมีเข้ามาต่อเนื่องเรื่อยๆก็ต้องมีการออกไปบ้างสักวันหนึ่งสองวันนี่แหละนะครับก็เดี๋ยวจะมีการไหลเข้ามาอยู่แล้วปกติเนาะ แต่ว่านะครับที่ยังไหลเข้าต่อเนื่องเลยก็คือเจ้าน้องเล็กอย่าง Ethereum เนาะเพราะว่า BlackRock นะครับก็ได้มีการซื้อเข้ามาที่ หนึ่งร้อยสอง ล้านนะครับแล้วก็ Fidelity หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้าน มีการขายออกไปนะครับจากตัว ซี อี ที เอช นะครับก็ประมาณสัก สี่แสน ดอลลาร์นะครับแล้วก็มีการซื้อเข้ามาจาก Grayscale เนี่ยก็ประมาณสัก ห้าสิบสี่จุดเก้า ล้าน โดยรวมแล้วมีเงินไหลเข้ามาที่นะครับ สองร้อยเก้าสิบหกจุดห้า ล้านก็ถือว่าโอเค Ethereum ยังคงทำได้ดีต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วเนาะเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่า Bitcoin ไหลออกไปและ Ethereum ยังไหลออกไปอีกเนี่ยน้องๆหลายๆตัวเนี้ยคงที่จะแหมร้องไห้กันตามเนาะน่าจะเลือดเต็มถนนแต่คือว่าพี่ใหญ่ออกนะครับแต่ว่าน้องเล็กขึ้นแบบนี้ก็ยังคงที่สามารถรักษาความเขียวหรือความคลึกครื้นของตลาดไว้ได้อยู่นะครับถึงแม้ว่าจะ sideway ออกข้างก็ตามนะครับเอาโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ